สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาวาดรูปให้ดูนะครับผม นี่คือรูปวาดที่ผมวาดมาหลายวันแล้วแหละ ผมดูจาก นี่ก็คือลายเซ็นของผมนะครับผม นี่ทุกคนลองอ่านดูสิครับผมเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม นี่ ขุด ครุฑร่างคน คือกล้องมันอาจจะไม่โฟกัสก็เถอะนะครับ แต่ถ้ามองดูไกลๆมันจะสวยมากเลย ผมวาดมาตั้ง1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม วาดตั้งแต่เที่ยงคืน ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราก็วาดส่วนผมก่อนนะครับผม วาดส่วนผมก่อนแล้วก็ค่อยวาดโครงหน้า ส่วนตาเนี่ยก็วาดจะเป็นยังไงก็ได้นะครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับผม ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยอยู่ ไม่ ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย ให้มีพรสวรรค์ด้วยนะครับผม นี่ ถ้าใครอยากวาดแล้วก็ เข้ามาที่ช่องผมได้เลยครับ ก็ขอลาแค่นี้ไว้ก่อนเถอะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย